โอ้ไถนาตรงนั้นเป็ดเดินกินเต็มเลยอ่ะ เป็ดเป็ดเดินกินเต็มเลยทางนู้นน่ะที่เขาไถนาน่ะ เดี๋ยวเรามาดูแกะลุยเราดีกว่าอืม สายลุย ฝนตกเมื่อเช้าเนี่ยก่อไฟก่อนไล่แมลงเพราะมันพอสายมาก็ ดูโล่งๆนิดนึง ฝนน่าจะไม่ลงแล้ว ตัดกระถินมาให้นะแกะเราจะได้กินเต็มที่โน่น ไอ้ที่เดินกินหญ้าอยู่นู่นก็มีไม่ใช่สายกระถินสายหญ้าก็มี หญ้าเหลือเฟือครับ มันเชอะแชร์หน่อยฝนตกหลายวันนะครับติดต่อกัน จากที่แห้งๆอ่ะ โน่นสายหญ้าเดินกินหญ้าอยู่นู่น ไอ้ที่ง่ายๆก็กินกระถินไปก่อน แจ้พื้นบ้านครับ ไปไปกินหญ้าเขาหรือ โน่นงบแงบงบแงบไปโน่น แกะเลี้ยงง่ายแกะ โทรพูดคุยกันได้นะครับผมนะสำหรับท่านที่สนใจเลี้ยงแกะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะครับ อยู่กับธรรมชาติ มันมีความจำเป็นต้องก่อครับ เหลือบยุงมันเยอะนะครับ ก่อไฟก็ช่วยได้นะครับ มีควันมีอะไรพวก เหลือบพวกแมลงพวกยุงก็ไม่มาใกล้ละ เจอควันก็ไปละนะครับ ก็ให้กินกระถินก่อน เดี๋ยวอัดฟางใส่ตะกร้อไว้นะเผื่อฝนตกตอนกลางวันอีก จะได้มีฟางกินกันนะครับ นู่นน่ะตื่นหญ้า เล่นหญ้าเลยแต่เช้าเลย มีน้ำนิดหน่อยแต่ก็ลุยได้ กินอิ่มตลอดอ้วนตึ๊บละแกะ ถ้ากินไม่อิ่มก็ไม่อ้วนเป็นธรรมดาครับ แกะกินอิ่มย่อมอ้วน ถือว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงเรานะครับ กินให้อิ่มทุกอย่างอ้วนอยู่แล้วนะครับ ต้นฝนแบบนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม สังเกตดูนะครับแกะเราสัตว์เลี้ยงเรา ถ้ามีอะไรผิดสังเกต ผิดปกติก็ต้องรีบดูแลกันนะครับ